สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทางช่อง Uhas ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปรู้จักกับผู้ชนะรายการแข่งเทรดนะครับรายสัปดาห์ของ XM กันนะครับเขาเป็นใครนั้นไปรับชมกันเลยครับ
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ สาม นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน สิบห้า ปีแห่งการเป็นผู้นำ สิบห้า ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
อย่างที่ต้นคลิปผมบอกไปนะครับว่าคนที่แข่งเทรดอ่ะก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลแต่อย่างใดนะครับก็คือคนในออฟฟิศของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็รู้จักกับเธอเป็นการส่วนตัวโดยอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะพาไปรู้จักกันนะครับว่าเออคนนี้เนี่ยมีสไตล์การเทรดอย่างไรนะครับ mindset อย่างไรได้บ้างนะครับจะได้เป็นแนวทางให้กับทุกคนนะครับในการแข่งเทรดนะครับหรือว่าเอาไปปรับใช้กับการเทรดประจำวันของตัวเองนะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะไปรู้จักกับเธอกันนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่ารายการแข่งเทรดของ XM เนี่ยมันคืออะไรซึ่งรายการนี้นะครับมันก็คือการแข่งเทรดแบบรายอาทิตย์นะของโบรกเกอร์ชื่อดังของ XM นั่นเองซึ่งการแข่งขันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้เทรดเดอร์เนี่ยได้ทดสอบฝีมือและชิงเงินรางวัลกันโดยการแข่งขันนะครับจะแบ่งเป็นทั้งรายสัปดาห์แล้วก็รายวันครับซึ่งผู้ชนะอันดับหนึ่งนะครับในการแข่งขันแบบรายสัปดาห์เนี่ยจะได้รางวัลมูลค่ากว่า สองพัน เหรียญนะครับอันดับที่สองเนี่ยมีมูลค่ามากถึง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับแล้วก็อันดับที่สามเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญครับและอันดับต่อจากนั้นเนี่ยรางวัลก็จะลดหลั่นกันไปนะครับตามอันดับที่ตัวเองนั้นได้รับแต่ที่น่าสนใจนะครับทาง XM เนี่ยเขาใจดีนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะมีการแจกรางวัลที่อันดับที่หนึ่ง สอง สามใช่ไหมครับตามปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทาง XM เนี่ยเขาจะอันดับผู้ชนะนะครับหนึ่งร้อยอันดับแรกนะครับซึ่งก็รวมหนึ่ง สอง สามแล้วเนาะคนที่ติดหนึ่งร้อยอันดับแรกเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเหมือนกันซึ่งการเข้าร่วมการแข่งขันนี้นะครับก็ฟรีด้วยนะครับต้องวงเล็บไว้ด้วยนะครับว่าเป็นช่วงแรกเท่านั้นนะครับแต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยหากเราจะเข้าร่วมแข่งขันเทรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็คงจะต้องฝากเงินกับ XM นะครับที่ห้าสิบเหรียญนะครับจึงจะสามารถเข้าร่วมได้อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของเขาที่วางเอาไว้นั่นเอง ทีนี้เรารู้กันไปแล้วใช่ไหมครับว่าการแข่งขันนี้นะมันคืออะไรนะครับเราไปรู้จักกับเธอเลยแต่ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนที่ขี้อายนะครับก็ไม่อยากเปิดเผยใบหน้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวดังแล้วเนี่ยใช้ชีวิตลำบากนะครับเดี๋ยวเป็นคนนั้นเข้ามาคนนี้เข้ามานะครับก็ถือว่าให้ความเป็นส่วนตัวของเธอละกันนะครับผมผู้ชนะคนนี้นะครับชื่อว่าเบนซ์นะฮะก็ทำงานในตำแหน่งบัญชีของ Uhas ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีการเทรดเนี่ยเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วนะครับ ผมจะขอเรียกว่าพี่เบนซ์แล้วกันนะครับเพราะว่าอายุของเธอนั้นมากกว่าผมด้วยจุดเริ่มต้นของการเริ่มเทรดของพี่เบนซ์เนี่ยเกิดจากความสนใจนะครับในการลงทุนนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับในช่วงแรกก็ลองศึกษาการลงทุนในหุ้นไทยก่อนนะครับพอหาไปหามาเนี่ยได้มาเจอกับโฆษณาการเทรดเข้านะครับเธอก็เลยเกิดความสนใจไหนลองดูซิว่าอันเนี้ยมันคือยังไงซึ่งความตั้งใจเดิมของพี่เขาเนี่ยก็คือการหารายได้เสริมหลังเลิกงานอยู่แล้วนะครับเอาง่ายๆก็คือแอบจะหวังทางลัดนะฮะรวยจากการเทรดนี่แหละครับพี่เบนซ์นะครับก็เริ่มเรียนด้วยตัวเองก่อนนะครับจากช่อง YouTube จากอินเทอร์เน็ตบ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะครับแล้วก็ลองไปเทรดจริงนะครับแต่ว่าพอเจอตลาดจริงแล้วเนี่ยรู้อะไรไหมครับมันยากเสียเหลือเกินพอเจอตลาดจริงเข้าปุ๊บงงเลยไปเลยเธอก็เลยรู้แล้วว่าต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับขนาดครูสอนเนี่ยในห้องเนี่ยเวลาเราออกสอบใช่ไหมฮะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะขนาดเราปลูกถั่วเขียวยังได้ถั่วงอกเลยนะครับมันไม่ใช่นะฮะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันก็เกิดขึ้นกับผมเองเหมือนกันนะครับขนาดตอนที่ผมเนี่ยเริ่มเทรดตอนแรกๆเนี่ยเจอกราฟทีหรือว่าตลาดทีสมองผมเบลอมากเลยนะฮะกลับมาที่พี่เบนกันต่อนะครับพอรู้แล้วว่าศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยน่าจะใช้เวลานานกว่าจะได้แต่ละอย่างใช่ไหมครับพี่เบนเนี่ยก็เลยมองหาโค้ชนะครับแล้วก็คอร์สสอนการเทรดต่างๆนะครับหาไปหามาเนี่ยก็ไปเจอกับโค้ชที่น่าสนใจเข้าแล้วก็ลองเริ่มเรียนดูนะครับยอมจ่ายตังค์เพื่อไปเรียนคอร์สต่างๆเลยนะครับลองผิดลองถูกมากว่าสามปีนะครับจนแฟนพี่เบนเนี่ยก็บอกว่าพอเถอะนะฮะอย่าให้มีครั้งที่สองนะครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
หยอกนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วพี่เบนซ์เนี่ยหารายได้จากการเทรดเนี่ยมาได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยเนี่ยแต่สุดท้ายเลยก็คือเธอสามารถเอาความรู้ที่ได้เรียนรู้มาเนี่ยเอาไปปรับใช้กับตลาดจริงๆนะฮะ ปกติพี่เบนซ์นะครับใช้โบรกเกอร์ XM อยู่แล้วนะครับเป็นประจำนะเพราะว่าเห็นว่ามีโบนัสที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เผอิญเนี่ยเธอไปเห็นว่า XM นะครับมีแข่งเทรดด้วยตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับแต่ว่าแฟนของพี่เบนซ์เนี่ยได้ลองแข่งเทรดดูนะครับของ XM เนี่ยทีนี้พอเห็นว่าแฟนแข่งอยู่แล้วใช่ไหมเธอก็เลยเห็นว่าเออเฮ้ยถ้างั้นไหนๆแฟนก็แข่งเทรดอยู่แล้วเราลองไปเข้าร่วมกันดูไหมเผื่อเราจะติดอันดับบ้างตอนลงแข่งเนี่ยเธอก็คิดว่าขอแค่ติดอันดับหนึ่งร้อยอันดับแรกก็พอใจแล้วนะครับเพราะว่าการแข่งขันเนี่ยมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับบวกกับความเสี่ยงของเรื่องเงินเนี่ยในพอร์ตเนี่ยก็มันก็ไม่มีด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เงินจริงเทรดส่วนเงื่อนไขครั้งต่อไปเนี่ยหากเราจะเข้าร่วมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราเพียงแค่ต้องการฝากเงินห้าสิบเหรียญนะครับของ XM เรามาดูกันนะครับว่าพี่เบนซ์เนี่ยมีสไตล์การเทรดยังไงได้บ้างในการเทรดแต่ละครั้งนะครับเธอจะวางแผนไว้เสมอนะครับโดยจะติดตามข่าวที่มีผลต่อตลาดไว้บ้างแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับพี่เบนซ์เนี่ยจะเป็นสายเทคนิคซะมากกว่าบวกกับการวิเคราะห์แท่งเทียนตาม time frame ต่างๆด้วยจะบอกว่าวิเคราะห์แค่นี้ก็คงไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเธอเองนะครับยังคงจะต้องใช้เครื่องมืออื่นด้วยเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเทรดในแต่ละครั้งซึ่งเธอจะดูจากฟิโบนัชชีบ้าง follow trend บ้างนะครับรอจังหวะ break out หรือแม้กระทั่งการรอ price action นะครับเพื่อ confirm ว่าแท่งเทียนต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร แล้วหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่าพี่เบนซ์เนี่ยเลือกเทรดคู่เงินอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำก็ดีนะครับหรือว่าคู่เงินต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยก็คิดว่าเออถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยก็ควรจะเทรดทองคำไหมเพราะว่าตลาดเนี่ยมันวิ่งแรงใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่เลยนะครับเธอเลือกดัชนีเยอรมนีนะครับเยอรมนี สี่สิบ นั่นเองนะครับหรือหุ้นในเยอรมัน เธอให้ผลว่าโครงสร้างราคาเนี่ยมันมีความน่าสนใจนะครับมี pattern ที่มองง่ายโดยไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็มีช่วงเวลาที่ตลาดนั้นเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจนทำให้สามารถวางแผนหาจุดเข้าและจุดออกได้ง่าย พี่เบนเนี่ยเล่าว่าบางครั้งเนี่ยก็มีแอบไปเทรดทองคำบ้างในบางโอกาส ส่วน indicator นะครับที่เธอเลือกใช้ก็คือ อี เอ็ม เอ นะครับเป็นหลักๆเลย หรือว่า exponential moving average นั่นเอง เอาล่ะมาถึง mindset กันบ้างนะครับบางทีเนี่ยเรามี mindset ที่ดีเนี่ยมันก็จะพาเราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้ได้ อย่างที่เราไปทุกครั้งนะครับว่าในการเทรดเนี่ยพี่เบนซ์เนี่ยจะมีแผนไว้เสมอนะครับฉะนั้นหากวันไหนกราฟไม่เป็นใจนะครับเธอก็จะมองย้อนกลับไปว่ามันเกิดจากอะไรนะครับยกตัวอย่างว่าพี่เบนซ์เนี่ยมีการทำ checklist นะครับก่อนจะมีการเข้าแผนต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะทำอันนี้นะครับหรือว่าถ้าไม่ครบเงื่อนไขที่เราทำ checklist ไว้ใช่ไหมครับเราอาจจะไม่เปิดออเดอร์หรืออาจจะไม่เข้าเทรดเลยก็ได้ ซึ่งการเทรดที่ดีนะครับมันจะต้องควบคู่ไปกับการบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับว่าเออพอร์ตของเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้เท่าไหนนะครับหรือว่าแผนที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยความเสี่ยงที่เราควรจะเป็นเนี่ยมันคือเท่าไหร่นะครับถ้าถึงจุดที่ limit ของตัวเราเองแล้วนะครับหรือว่าพอร์ตเราสามารถรับได้แค่ที่นี้จริงๆ มันก็ควรที่จะหยุดนะครับแล้วก็หาโอกาสใหม่ในวันพรุ่งนี้ ฟังมากันขนาดนี้บางคนก็เริ่มเอ๊ะในใจแล้วนะครับว่าเออพี่เบนซ์เนี่ยเคยเทรดขาดทุนบ้างหรือเปล่านะครับต้องบอกเลยว่าเคยครับและหนักมากๆด้วย ซึ่งพี่เบนซ์นะครับเคยหยุดเทรดไปนานถึงครึ่งปีเลยนะครับเพราะว่าขาดทุนหนักมากแล้วก็เริ่มจับสังเกตได้แล้วนะครับว่า mindset ของตัวพี่เบนซ์เองเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเธอก็เลยเลือกที่จะพักนะครับแล้วก็ลองไปทบทวนตัวเองนะครับว่าเอออะไรที่เราพลาดไปนะครับแล้วก็จะต้องปรับตัวเองนะครับให้เข้ากับตลาดที่มันเนี่ยผันผวนอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเธอคิดแล้วนะครับว่าถ้าหากยังฝืนต่อไปแบบนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเจ็บหนักมากกว่านี้ก็ได้ ผมค่อนข้างที่จะเห็นด้วยกับการที่เราควรจะหยุดหากมันเริ่มเกิดผลเสียต่อตัวเองนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับเราควรจะหยุดเพื่อไปต่อนะครับไม่ใช่หยุดแล้วล้มเลิกนะครับหากล้มเลิกไปนะครับความตั้งใจของเราที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็ไม่สามารถสำเร็จได้ใช่ไหมครับและถ้าหากมองย้อนกลับไปได้นะครับพี่เบนเนี่ยก็อยากจะบอกตัวเองว่าควรจะทำตามแผนที่วางเอาไว้นะครับอยู่ในกฎของตัวเองยอมรับการขาดทุนให้ได้นะครับมีสติให้มากขึ้นกว่านี้หน่อยจดบันทึกทุกครั้งที่มีการเทรดนะครับไม่คิดที่จะเอาเงินคืนหรือพยายามเอาชนะตลาดครับเพราะว่าบางสิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนราคาแพงครับซึ่งหลังจากหยุดพักไปแล้วครับแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพบว่าผลลัพธ์มันดีขึ้นมากๆรู้จักตัวเองมากขึ้นนะครับยึดตามแผนที่วางเอาไว้ไม่โลภรอเป็นใจเย็นขึ้นเมื่อจบแผนก็ถอนเงินนะครับแล้วก็เริ่มต้นแผนใหม่อย่างมีระบบ ในการแข่งขันเนี่ยจะมีการกำหนด max loss ไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินทุน ซึ่งระบบเนี่ยจะคำนวณจาก max equity นะครับที่เคยทำได้สูงสุด หากเทรดได้กำไรจน max equity เนี่ยเพิ่มขึ้น ขีดจำกัดของ max loss เนี่ยก็จะขยับขึ้นตามด้วยนะครับแต่ก็จะไม่มีการลดลงแม้ equity เนี่ยจะลดลงก็ตามนะครับอันนี้ถือว่าเป็นดาบสองคมเลยทีเดียวหากราคาผันผวนย้อนกลับมาเนี่ยอาจจะทำให้โดน max loss และพอร์ตแตกได้นะครับดังนั้นทุกครั้งที่เทรดนะครับพี่เบนซ์เนี่ยจะตั้ง stop loss เอาไว้ที่หน้าไม้เพื่อป้องกันไม่ให้ราคานั้นย้อนกลับมาโดน max loss นะครับและในอีกกรณีหนึ่งนะครับแต่ถ้าสิ้นสุดวันนะครับยังไม่มั่นใจที่ทางตลาดว่าจะขึ้นหรือจะลงต่อเธอนั้นจะเลือกปิดออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ไปรอวันพรุ่งนี้ต่อไป ซึ่งการแข่งขันนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามันขึ้นชื่อว่าการแข่งขันต้องควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็ต้องบริหารความเสี่ยงให้ดีอยู่เสมอนะครับ พี่เบนนะครับก็รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจในตัวเองอยู่พอสมควรนะครับว่าเราทำได้ยังไงนะครับเราสามารถชนะตัวเองได้ แต่ว่าถ้าถามผมนะถ้าผมรู้สึกยังไงตอนชนะนะผมคงแบบผมคงตอบไม่ถูกนะครับว่าเออเฮ้ยว่าเราชนะได้ยังไงเนี่ยแล้วคนอื่นๆล่ะเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือต้องชมตัวเองนะครับว่าตัวเองเนี่ยทำตามแผนที่ให้ได้มาทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับหรือว่าไม่เข้าเป้าบ้างเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเราควรจะต้องยึดมั่นในแผนหลักของตัวเอง ซึ่งพี่เบนซ์นะครับก็อยากจะฝากถึงคนอื่นๆด้วยนะครับที่เป็นเทรดเดอร์นะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มจากการศึกษาหาความรู้ให้ได้มากๆก่อนนะครับก่อนที่จะลงทุนในพอร์ตจริงแนะนำว่าให้เริ่มจากพอร์ต demo ก่อนก็ได้ หรือว่าการเข้าร่วมอย่าง XM ก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมมันคือการลองแผนต่างๆด้วยการลองระบบของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าในตลาดจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะสูงมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทุนเทคนิคกลยุทธ์หรือว่า mindset นะครับล้วนเป็นสิ่งสำคัญอยู่เสมอนะครับสำหรับเทรดเดอร์อย่างเราเราอยากให้ทุกคนนะครับจดบันทึกทุกครั้งที่มีการเทรดด้วยนะครับเพื่อใช้ทบทวนตัวเองว่าตัวเองนั้นเข้าจุดนี้เนี่ยเพราะอะไรนะครับหรือว่าออกจุดนี้เนี่ยเพราะเราเห็นอะไรบางอย่างที่มันผิดปกติ และถ้าหากเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยในอนาคตเราก็จะสามารถเรียนรู้จากอดีตได้นะครับว่าเออเฮ้ยเราเคยเจอแบบนี้มาแล้วเนี่ยเราควรจะแก้ไขอย่างไรหรือว่ารับมืออย่างไรนะครับเพราะในตลาดเนี่ยไม่มีใครสามารถชนะได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับอันนี้ทุกคนจะต้องรู้เป็นความจริงนะครับทุกคนล้วนต้องผ่านทุกช่วงเวลานะครับที่แพ้และชนะครับซึ่งพี่เบนซ์นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับในการก้าวเดินต่อไปนะครับหรือว่าสู้ๆนั่นเองนะครับถ้าเราไม่ยอมแพ้เนี่ยแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับวันหนึ่งเนี่ยการเทรดนะครับอาจไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับแต่มันคือทางรอดของเราจริงๆ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผู้ชนะ XM ของเรานะครับพี่เบนซ์นะฮะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าเกิดอะไรผิดพลาดมาเนี่ยเธอก็พร้อมที่จะกลับมาแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่ตัวเองพลาดไปนะครับอยากให้ทุกคนนั้นก้าวเดินต่อไปนะครับแล้วก็สนุกกับการเทรดนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด